สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับวิดีโอของ Gonot frog นะครับ วันนี้ก็วันหยุดนะครับ ชายฝั่งกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็เป็นทริปพักผ่อนนะครับ มาเที่ยวมาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้นะครับก็มากัน 5 คนนะครับท่านผู้ชมก็มีพี่ไผ่พี่เรนะครับพี่บีแล้วก็ซุปเปอร์นนท์นะครับ ก็มาเที่ยวนะครับที่ชายฝั่งอำเภอดอนสักนะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้ติดตามชมกันนะครับ ว่าช่วงเช้าก่อนกินข้าวเนี่ยเราจะได้แต้มกันสักกี่แต้มนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้จริงจังเรื่องปลาอยู่แล้วนะครับ แค่ได้บรรยากาศนะครับ แล้วก็สาวๆแถวๆหมายนะครับ เราก็ชื่นใจนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าทริปนี้มีผลประกอบการยังไงนะครับ ผมไปดูกันเลย ไอ้น้ำไม่ได้อาบเสียงวะอ๋อ
ได้ครับ
ในที่สุดเราก็ตามหากันจนเจอนะครับสำหรับปลาเก๋าแต้มแรกนะครับ ตัวเล็กตัวน้อย <laughs> เมื่อกี้ก็ช่วงเช้านะครับ พี่เรก็ได้ตัวไซส์ใหญ่กว่าของผมนิดนึงนะครับ วันนี้หาตัวยากมากครับท่านผู้ชม ก็ลงน้ำเปียกปอนกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับ แต้มแรกก็มานะครับหนอนยางนะครับ โอเค ไปดูตัวต่อไปกัน
นี่ครับสายบัวครับเช้าๆแต้มแรกของวันนี้เลยครับผม ดูคลิปต่อไปครับ
โดนอีกตัวครับ ถ่ายตัวเมื่อกี้เพิ่งเสร็จนะครับ อีกตัวก็มานะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม
นี่ครับเพิ่มอีกตัวครับ ไม่ทันได้หมุนครับหย่อนเล็กกินเลยครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเมื่อเราอยู่ไกลกันนะครับ สิ่งที่เราไม่ได้เห็นนะครับ คือเขาเล่นกันเป็นพวงแล้วนะครับ โอ้โห
ว่าไงบ้าว
น่าเอาแต่ส่วนเลย
ต้องใจได้เชื้อ เสียอยู่
โอเค เดี๋ยวไปดูผลงานของคนอื่นกันนะครับ โดนครับ โดนครับปลากระพง
ไปตัวเถอะนี่อย่าท่าเดียว
เอ้ยอย่า โอ้ย
เฮ้ย
ว้า เยอะเลยเหรอมัน
คนนอกห้อง
อุ้ยเหยื่อโกนอตด้วยอ่ะ นี่
สองเล็บ
ยอดครับ
สองเล็บสองเล็บ
แน่สุดจริง โอเคเดี๋ยว ตามกันไปที่รถ ตอนนี้เขาไม่จอดระหว่างทาง ไม่เขาหมานจริงๆ
แปลไม่ละ ฮะ
ติดกันนี้
เฮ้ยสูบล่าที่อะผู้ชมเขารออยู่
ใครอะ ปลาลิน
นี่
อยู่ตามไอ้นั่นแหละปลาหลงเว้ย
สุดๆโอเคถ่ายภาพนิดนึงครับ หมายแต้มครับเมื่อกี้ก็ พี่เรได้ปลากระพงนะครับก็ มีกำลังใจนะครับท่านผู้ชม ไปตีกันต่อได้มาอีกแต้มครับเมื่อกี้โทรศัพท์ก็อยู่ที่รถนะครับ มาถ่ายคลิปที่รถเลย นับแต้มครับนับแต้มโอเคครับ
เอา
นี่ครับ มาแต้มครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ สวยมากเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แคสไม่เคยพลาดนะครับ โอเคถ่ายภาพนิดนึงครับ
รถสี่ตู้ขี้มาปั๊บเดียวเลน
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลา
โดด
10 โมงแล้วนะครับเรา กำลังย้ายหมายนะครับพร้อมที่จะนอนนะครับผมเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปกันนะครับว่า จะมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับหมายเมื่อกี้ก่อนกลับก็เดือดมากนะครับแต่ว่าต้องรีบออกนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นสูงมากเดี๋ยวรถยนต์ออกไม่ได้นะครับผม ก็มีหมอนแล้วพร้อมนอน <laughs> นี่นะคนได้ปลากระพง นี่ จริงๆนะท่านผู้ชมก็ผมก็เรียกพี่เลนะให้พี่เลกลับนะครับ แต่จังหวะที่แกหันมาหาผมเนี่ยปลากัดเหยื่อพอดีนะเร็วกว่าไป ก็
เข้าเลยสองมาตรฐานนี่ว่า
ผมเป็นแรงข้ามครับ ไม่สัมภาษณ์ครับ ได้ตัวนะก็เนี่ยเดินทางมานะครับ ออกมากันสักพักแล้วก็ใกล้ถึงหมายต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกัน กิ้งกิ้ง <laughs> มาแล้วครับ เขาโดนไป2แต้มนะครับ เอาเลยตัวอยู่นะ
ให้มาจัง
เอ๊
แล้วยังอยู่
ดูปลาหน่อยครับดูปลาหน่อยครับ นี่ลูกเก่าเรวัต ชัดเจนแหละคนนี้
ตัวจิตเดียวเอง จิต
โดนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมุดมุด ไม้เดียวก็พอ ดูเฮ็ดไว้ที่ข้าวกองแล้ว น่า มาอีกแต้มครับท่านผู้ชม เก๋าดอกแดงนะครับตัวนี้ไซส์สวยมากนะครับท่านผู้ชม เก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> โอเคครับ ฝ่ายนู่ได้ก็มั่งยัง โดนครับ
มามีกันใหญ่ เห็นไหมครับ
โดนแล้วครับนี่ครับผู้โชคดีนะครับ
ดูอ้อด้วยครับ
ยิ่งกว่าปลาสัก
ดูอ้อด้วยครับผม
ยิ่งกว่าปลาสัก
เหยื่อใครครับ
เฮ้ยเหยื่อใคร
กันเหยื่อใคร
<laughs> ดี
เด็ดเด็ด
ไม่ใช่ใต้ครูครับเหยื่อนี่เลย ได้ของแปลกครับ เหยื่อดีๆไม่กินชอบกินเหยื่อแปลกๆครับผม ไม่เป็นไร
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็ กินข้าวเที่ยงกันเสร็จก็เข้ามาที่หมาย แต่สิ่งที่เราเจอนะครับก็คือสภาพของ คลื่นนะครับที่มันแรงมากนะครับ ลมก็แรงนะครับ น้ำก็ยังไม่ลงนะครับ น้ำเต็มมากดูแนวหินไม่เห็นนะครับผม ก็ พักกายรอน้ำนะครับ เดี๋ยวดูกันช่วงบ่ายไปติดเย็นนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็หลับกันหมดแล้วนะครับ ถือว่ามาพักผ่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัดไปอีกทีเลยตอนที่เราเริ่มตกปลาช่วงบ่ายกันนะครับผม โอเค ที่โดนของใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม เก๋าไซส์สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดินเข้าไปดูพี่เรกันเลย ผู้ชายคนนี้ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับ ไว้ใจได้ตลอด
เหลือเยอะคาดเลย
พี่เรครับ ว้าว ดอกแดงซะด้วย <laughs> โอ้ยพี่เร
ครับ
กะจะตกคนเดียวเหรอวันนี้
ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพให้พี่เรหน่อยครับ สุดยอดครับ ต้องลุยน้ำลงไปเอานะครับซุปเปอร์นนท์ โอเคครับ พี่เรก็โดนนะครับตอนนี้ ลุยน้ำกันไปนะครับ ต้องลงน้ำนะครับท่านผู้ชม โอ้ล้มแล้วนะ พี่เรล้มแล้ว <laughs> ได้แต้มกันหมดนะครับซุปเปอร์นนท์ก็ยังไม่ปลดนะครับมัวถ่ายรูปนะครับ ฝั่งนู้นพี่เร โดนแล้วครับ กำลังเอาปลาขึ้นมาบนฝั่ง โอเคครับ เนี่ยเราก็วิ่งมาดูพี่เรนะครับ
รำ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 
พูดดี พอพูดมา
<laughs> ขอนอดอ่ะ
หลัด รำรำรำนอนในอยู่อีกตัว นี่
ตัวกันล้า
เพิ่มมาอีกแต้มนะครับท่านผู้ชมของผม ไอตอนที่เราถ่ายคลิปมันไม่กินนะครับ แต่พอเรากดหยุดไปนะครับ เอาทันทีนะ มันก็แปลกนะครับปลาทะเลนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงครับตัวนี้ ล่ะ เออ ได้ วันนี้วันของเขาจริงๆนะครับท่านผู้ชม พี่เร เล่นได้อยู่คนเดียวเลย โอเคครับ เดี๋ยวมีเต้นด้วยมีเต้น ครับท่านผู้ชมไซโลครับผม จะมืดแล้วนะครับ บาดเจ็บโกน็อตครับผม ตัวนี้นะครับขาวหัวแดงนะครับ ตึงมือนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมีร่องรอยนะครับเพราะว่ามันเข้ากองหินเมื่อกี้นะครับ งัดออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่ครับอยู่ ไซสวยครับโอเคเดี๋ยวให้พี่ไผ่ถ่ายภาพให้หน่อย ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ 6:30 นะครับ ใกล้มืดแล้ว ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตทำคลิปปิดก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมองผมไม่เห็นนะครับด้วยที่ผมเนี่ยมีสีผิวที่ดำ <laughs> ก็ ผลสรุปนะครับของวันนี้นะครับก็เป็นที่น่าประทับใจนะครับเพราะว่า มีปลาเก๋าประมาณเกือบ 20 กว่าแต้ม20 กว่าแต้มไม่ตกแน่นอนนะครับแล้วก็มีปลากระพงนะครับปลากระพงไซส์สวยนะครับไซส์นึ่งมะนาวนะครับของพี่เรนะครับ1ตัวแล้วก็เมื่อกี้นะครับปิดท้ายด้วยปลาเก๋าตัวใหญ่นะครับไซส์โลของผมนะครับ ก็เป็นทริปที่ เหนื่อย แต่มันนะครับท่านผู้ชมมันมากนะครับ ก็เป็นทริปนี้นะครับก็น่าจะ ห่างกันอีกสักพักนะครับเพราะว่า เมียเริ่มบ่น ว่าช่วงนี้ตกปลาบ่อยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดคลิปนี้กันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของ Gonot frog thailand นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของทีมข้างทางสุราษฎร์ธานีนะครับเราจะมีทริปดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันทริปหน้านะครับว่าเราจะไปตกปลากันที่ไหนนะครับแล้วเจอกัน Gonot frog